มาหาเลาะแหย่ไข่มดแดงนะพี่น้อง บังเอิญ บังเอิญพอดีมาพ้อฮังนี้อีกแล้วนั่น ฮังบ่ใหญ่ ฮังนี้ก็ได้ ฮกก็มาเฮ็ดใหม่นี่ล่ะ ปล่อยไว้ก่อน พ้อสองฮังเลยเด้อพี่น้อง กอไผ่กอนี่กอเดียวมีสองฮังเลย ฮังหนึ่ง หัวน้ำกำลังสิขึ้น ตั้งจอกโก้อยู่นั่น เห็นไหม ปล่อยไว้ก่อนคือเก่าละ
ได้หลายเติบอยู่เด้อนี่เด้อ มื้อแลงสิไปแกงใส่ผักหวานมื้อแลงนี่ ฝนตกใหม่ ไข่กำลังสิเริ่มตรงแล้ว มีไข่ใหญ่ๆ แล้วนี่ แกงใส่ผักหวานมื้อแลงตั๊ว
ได้ไข่มดแดงมาแล้วก็มาเก็บผักหวานไปแกงใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่ผักหวานข่อยแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ ไข่มดแดงก็พร้อมแล้ว ผักหวานก็พร้อมแล้ว มาเด้อ กินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงบาดมื้อแลง